วิธีสมัครใช้แอปพลิเคชัน Youpik ผ่าน Facebook ด้วยตัวคนเอง มือถือเครื่องเดียวก็ทำได้ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊ก ภิรมย์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของผมนั่นเองนะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะย้อนออกมาอยู่ในแอปพลิเคชันของ Youpik นิดนึงนะครับ ก็มีเพื่อนๆทักมาอยากให้ช่วยเรื่องอาสอนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Youpik ก็วันนี้มาจัดให้แล้วนะครับ วิธีการสมัครผ่าน อ่า Facebook เนี่ยนะครับของ Youpik ทำง่ายๆนะครับ ก็คือให้เราอ่าอย่างตัวผมเองเนี่ย ผมก็ดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน Youpik มาเลยเนาะนะครับ จาก Play Store แล้วก็หรือว่าจากอ่า App Store หรือบางท่านเนี่ยนะครับ ไปกดผ่านลิงก์ผ่านลิงก์อ่ะสมมติผมไปกดผ่านลิงก์มาหนึ่งลิงก์อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะสกดอ่ากดผ่านลิงก์ผมก็กดผ่านลิงก์นี้มานะครับ ก็กดผ่านลิงก์พอกดผ่านลิงก์เสร็จแล้วเนี่ย เหมือนเราไปเจอเขาโฆษณาว่ามันมีมีการสมัครอ่าเป็นอ่า Youpikker Choice เนี่ยเพียงแค่ สี่ร้อย กว่าเอง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า อะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลยสนใจเราก็เลยอยากสมัครนะครับ ก็เราก็จะเจอว่า เอ้ย เราสมัครผ่านใคร ตรงนี้มันก็จะมี คิว อาร์ code มาให้นะครับ ว่าของของคนนั้น เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ Youpik เนี่ยได้เลย หรือเราจะเลื่อนลงมานะครับ คือถ้าเรายังไม่มีแอปพลิเคชันของของ Youpik เนี่ย ผมย้อนขึ้นไป ถ้ายังไม่มีแอปพลิเคชัน ผมก็กดเข้าไปเนี่ยนะครับ เขาก็จะถาม อ่ะ เนี่ยผมมี Youpik อยู่แล้วเห็นไหมครับ ผม ผมก็จะสามารถที่จะเข้าไปใช้ได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีเนี่ย เราจะต้องไปดาวน์โหลดมา อ่ะ เราจะต้องไปดาวน์โหลดมา นะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะเลือกสมัครตัวแอปพลิเคชันเนี่ยที่เขาบอกว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ เออ ผมมองว่า เอ้ย มันคุ้มดี เพราะว่าหลายๆท่านเป็นนักช็อปใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวของ Youpik เนี่ยนะครับ ก็จะมีสินค้าที่เป็นแบรนด์เนมเยอะ แล้วก็มีหลายๆท่านชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าคุณสมัครเป็น อ่า Youpikker แล้วเนี่ยนะครับ ไม่ได้อยากจะสร้างธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่อยากจะช้อปปิ้งอย่างเดียวเนี่ย ก็จะได้ cashback คืนนะครับ ก็จะได้ cashback คืนเขาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นก็น่าสนใจนะครับ สมัครแล้วซื้อสินค้าได้รับส่วนลดได้เงินคืนอะไรเงี้ย อันนี้น่าสนใจเพราะว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะครับ คุ้ม อ่ะ เราก็กดเข้าไป พอกดเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็ขึ้นมาเลยว่า Youpikker Choice แบบนี้ แล้วเราก็มากดตรงคำว่าซื้อเลย ก็กดลงไปเลยครับ ตรงคำว่าซื้อเลย เขาก็จะมีให้เราเลือกอ่ะผมก็เลือกสีส้มครับ ผมก็กดซื้อเลยอีกเช่นกัน พอกดซื้อเลยเห็นไหมครับ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ย ตอนนี้ยังอยู่ใน Safari เห็นไหม เราอยู่ใน Safari เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะสมัครแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับผ่านผ่าน Facebook เราจะต้องล็อกอินตัวอะไรครับ ตัว Facebook เนี่ยนะครับ ไว้ใน Safari Safari คือตัวไหน Safari ก็คือตัวนี้ Safari ก็คือแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ โอเคไหมอ่าก็กดตรง Safari อ่ะผมกดที่ Safari ใหม่ทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะก็จะวิ่งเข้ามาหน้านี้หน้าซื้อนะผมพอกดย้อนออกไปมันขึ้นไปหน้านั้น เสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะทำการนะครับล็อกอินผ่าน Facebook เลยนะครับลองดูนะกดครับปั๊บเสร็จแล้วก็จะเริ่มทำการกดตรงคำว่าดำเนินการต่อนะครับ กดเลย เสร็จแล้วตัว Facebook อ่าตัว Youpik เนี่ยเขาก็จะถามว่านะครับ เราเนี่ยนะครับจะล็อกอินนะครับ หรือว่าจะ sync นะครับกับแอปพลิเคชัน Facebook เนี่ยที่ชื่อนี้หรือเปล่า ชื่อนี้หรือเปล่านะครับอ่าถ้าใช่นะครับ ให้เรากดไปได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่ให้เรากดยกเลิกนะครับ แล้วเข้าไปล็อกอินตัว Facebook ที่เราต้องการจะทำการล็อกอินใหม่อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วผมก็กด Facebook นะครับ กดปั๊บเข้าไปอ่าเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ในระบบเนี่ยนะครับเขาก็จะขึ้นมาแจ้งเตือนเราแบบนี้เลยว่าอ่าตัวคุณเองเนี่ยนะครับ ตัวคุณเองเนี่ยจะสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันเนี่ยนะครับ ของ Youpik เนี่ยหนึ่งคือได้รับส่วนลดเนี่ยคืออ่ะง่ายๆสามสิบบาท แล้วก็ผ่านโค้ดตัวนี้ ซึ่งโค้ดตัวนี้เนี่ยเป็นโค้ดของผมนะครับ ทุกท่านก็สามารถใช้โค้ดตัวนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็กดตรงคำว่าตกลงรับส่วนลดนะครับ ก็กดเสร็จแล้วก็เลือกคำว่าใช้ใช้นะครับอ่านะครับเห็นไหมระบบก็จะขึ้นมาแล้วก็จะมีนู่นนี่นั่นมาให้เรา ตรงนี้เราก็กดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้เราก็มันมีให้เรามีของเล่นเยอะนะครับ ก็เราก็ลองเลือกดูเราลองเล่นดูนะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจ สินค้าของของ Youpik เนี่ยจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับพวกแบรนด์เนมนะครับ ซึ่งเราเนี่ย มีอยู่ทุกตัวเลยนะครับมีอยู่ทุกตัวเลยสินค้าเนี่ย นะครับมีอยู่ทุกตัวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ลองเข้ามาดูเพราะว่า อันนี้ยังเรายังไม่ได้เป็น Youpikker ใช่ไหมครับตรงนี้มันขึ้นมาว่าเป็นยังไม่ได้เป็น Youpikker เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไม่ได้เป็น Youpikker เนี่ย เราก็ สามารถที่จะอัปเกรดเป็น Youpikker ได้ นะครับก็คือให้เราเลือกที่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเรากดเลือกตรง Youpikker ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะขึ้น อ่าโทษทีนะครับมันก็จะขึ้นมาในส่วนของเก้าสิบเก้าบาท เห็นไหมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าเกิดเราต้องการอัปเกรดเป็น Youpikker นะครับสี่เก้าเก้าเนี่ยให้เรากดตรงที่หน้าแรกนะครับกดที่หน้าแรกตรงนี้ณวันที่ผมสอนเนี่ยนะครับมันยังเป็นสี่เก้าเก้าอยู่ ยังเป็นสี่เก้าเก้าอยู่เพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามา อ่า แล้วเจอสี่เก้าเก้าแล้วอยากสมัครผมแนะนำว่าสมัครทิ้งไว้เลยครับ อย่า เพราะว่าเดี๋ยวพอมันเป็นเก้าเก้าเก้าแล้วคุณก็จะเสียดายเงินอีกพอมาสี่เก้าเก้าเนี่ยก็มันก็เหมือนเราลด ประหยัดเงินลงไปได้เท่าไหร่ครับ ประหยัดเงินลงไปห้าร้อยบาทถูกป่ะครับ แล้วเราก็ได้เป็น Youpikker Choice ได้เป็น Youpikker ด้วย อ่าไปซื้อสินค้าลดราคาหรือจะเอาไปส่งต่อเพื่อให้เพื่อนเข้ามาช้อปปิ้ง ก็แล้วแต่ได้หมด ได้หมดเลยนะครับสินค้าค่อนข้างจะเยอะอันนี้ไม่ไม่พูดต่อแล้วกัน นะครับเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้เรามาดูในส่วนของการที่เราจะมาเลือกซื้อสินค้าที่เป็น Youpikker Choice สี่เก้าเก้า นะนะครับ ซึ่งมีเวลาแค่สามวัน สองวันนะครับนับจากวันนี้ก็คือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับ เพราะว่ามันจะหมดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยหกสามนะครับโอเค ก็กดเข้าไปตรงนี้ สี่เก้าเก้าแล้วเราก็เลือกสินค้าที่มันเป็นสี่เก้าเก้าได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะมีสินค้าสี่เก้าเก้า เราเลือกดูง่ายๆถ้าเกิดว่าในในในส่วนของ ตัว Youpikker ที่ที่ ขึ้นมาเนี่ย แล้วเขามีให้เราเลือก นะครับ เป็นสี่เก้าเก้าเนี่ยเราก็เลยเลือกซื้อได้นะสี่เก้าเก้าให้เราสังเกตอย่างที่ผมบอก เราสังเกตอย่างเดียวเลยว่ามันมีคำนี้หรือเปล่าครับ Youpikker Choice ไหมถ้ามีคำนี้เนี่ยแปลว่า เขาอนุญาตให้คุณเนี่ยอัปเกรดนะครับคุณก็เลือกซื้อสินค้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับ อ่ะ เลือกกดอ่ะกดซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับกดซื้อ แล้วเราก็ไปใส่ที่อยู่ ตรงนี้นะครับให้เรียบร้อยแล้วก็กดสั่งซื้อ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตตรงนี้เนี่ยอ่า Youpikker เนี่ยนะครับเห็นไหมเราได้รับส่วนลดด้วย ได้รับส่วนลดด้วยนะครับ จากจริงๆแล้วปกติเนี่ย เห็นไหม เราเราจะต้อง ซื้อสี่เก้าเก้าใช่ไหมครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของ เอ่อเราเป็นคนใหม่พอเราสมัครเสร็จแล้วเราซื้อเลยเนี่ย เราก็จะได้รับส่วนลด สามสิบบาท ได้รับส่วนลดสามสิบบาท ใช่ไหมครับสามสิบบาท อันนี้มีค่าส่งยี่สิบบาท อ่ามีค่าส่งยี่สิบบาท นั่นแปลว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยของเราจริงๆตรงเนี้ยมันมัน อ่าเราซื้อนะครับสี่เก้าเก้า ได้รับส่วนลดสามสิบบาท สามสิบบาทนะลด ลดไปสามสิบบาทก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ อ่าสี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบเก้า ใช่ไหมครับ สี่ร้อยหกสิบเก้ามันก็จะมี บวก ค่าส่งยี่สิบบาท เห็นไหมครับมันก็จะเป็นสี่ หกเก้า อ่าสี่แปดเก้า แค่นี้เอง งงไหมเดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่าเอาเฮ้ยทำไมมันมันเหลือแค่แค่นี้ นะเพราะว่าเราเราสมัครเสร็จแล้วได้รับเราได้รับส่วนลดสามสิบบาทเลยทันที นะอ่ารู้สึกว่าจะไม่เกินเจ็ดวันถ้าผมเดาถ้าถ้าถ้าไม่ใช่เดาคือถ้าถ้า จำไม่ผิดนะครับอ่าจำไม่ผิด อืม อ่ะจะได้ไม่งงกันนะครับว่าทำไมเหลือเท่านี้เสร็จแล้วกดสั่งซื้อก็เป็นอันเสร็จสิ้น นะครับทีนี้พอครั้งต่อไปเนี่ย นะครับ เราก็สามารถที่จะ มาซื้อสินค้าได้แล้วทีนี้มาดูต่อว่า และหลังจากที่เราสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ คือตรงไปที่บัญชีบัญชีตรงบัญชีเนี่ยนะครับตรงชื่อเราเนี่ยตรงบัญชี แล้วเราเข้าไปในส่วนของ อะไรครับเข้าไปในส่วนของการ ตั้งค่าดูส่วนของการตั้งค่านะครับแล้วก็ มาตั้งค่าตัวโปรไฟล์ ซึ่งเรื่องของการตั้งค่าโปรไฟล์ต่างๆตรงนี้เนี่ยผมสอนเอาไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูได้จากวิดีโอที่อยู่ข้างล่างอ่าข้างล่างที่ผมเอาแนบไว้ให้ ว่าตั้งค่าโปรไฟล์ ยังไงนะครับทีนี้ มาดูต่อยังไงอ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือวิธีการ อ่าสมัครใช้นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราออกจากระบบล่ะเราต้องต้องทำยังไงเวลาเราออกจากระบบใช่ไหมครับก็ กดที่ฟันเฟืองแล้วเราก็กดออกจากระบบ แบบนี้นะครับกดออกกดออกได้เลยแล้ววิธีการเข้าใช้ก็ให้เราเข้าใช้โดยการใช้ Facebook ก็คลิกที่ Facebook แล้วก็กดที่ดำเนินการต่อ นะครับ แล้วก็ไปที่ไปที่ไหนครับ ไปที่ดำเนินการต่อเลยนะครับ เห็นไหมก็ จะ เข้ามาในระบบแล้ว โดยอัตโนมัติเร็วเร็วกว่าเดิมเร็วกว่าเดิมถูกไหมครับอ่ะเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นรูปเราเหมือนเดิม แล้วเราก็ไปตั้งค่านะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ายังอยู่ใน Safari อยู่นะครับยังอยู่ใน Safari อยู่ นะครับทีนี้แล้วเราไปเข้าใน ในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ย นะครับพอเราเข้าไปเข้าในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ย นะครับเนี่ยอย่างผมตอนนี้ผมกดเข้ามาที่แอปพลิเคชันมันก็ยังเป็นของเราค้างอยู่นะครับค้างอยู่โอเคไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะงงกันอีกว่าอ้าวแล้วออกไปแล้วจะเข้ามายังไงไม่มี user ไม่มี password คือพอเราเข้าผ่านตัว Facebook เนี่ยเราจะไม่มี user แล้วเราก็จะไม่มี password นะครับ เพราะฉะนั้น Facebook เราถึงบอกว่าห้ามบล็อก ห้ามโดนบล็อกนะครับ โอเคไหม เนาะนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยในเรื่องของการที่วันนี้เราจะสมัคร นะครับ เพื่อ ใช้แอปพลิเคชัน Youpik ไม่ว่าจะเป็นสร้างได้หรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ นั่นเองนะครับ ฝากกันไม่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดใช้อ่ะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าในวิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เนาะโอเคแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ